สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ในเกม
Excuse me, sir.
LEGO Batman DC Super Hero 2 ใน part ที่ 3 นะฮะ โอเคจาก part ที่แล้วที่เรา จับคนที่ออกมา จากคุกได้ ทั้งหมดแล้ว
Confirmation tonight that the inmates of Arkham Asylum are on the rampage once again. And this reporter has to ask, is it really such a great idea to house all these supervillains together in one place?
ได้ดูข่าว เยอะ Gotham City News จับเด็กแว้นหมด ละ
Hey, at least the mayor's plan to let them loose in some vast walled-off area in the heart of the city got put on hold. Now that would never have ended well.
All the prisoners are accounted for, except the Joker.
He must have been the first one to break out, smuggled in some kind of explosive.
แบทแมนสังเกต เห็น
No, I don't think so.
ลงลิฟต์ นี่ อ๋อลิฟต์ ลิฟต์ช็อตล่วงอีกแล้ว ไปดีกว่า ขึ้นมาเกี่ยวกับการลิฟต์ช็อตที่ สีแบบนั้นน่าจะเป็นชุดฮะ ชุดน้ำแข็งหรือว่าชุดลม หรือชุดอะไร เพราะว่ารู้สึกมันมีไฟติดตรงนี้ต้องเป็นชุดที่ดับไฟได้หรือไม่ก็ทนไฟได้ เรามาดู อ๋อโรบินชุดโรบินลืมเท่าไหร่
One more thing, sir.
อาสาสุด อ๋อชุดนี้ พ่นน้ำได้ ตรงนี้คืออะไร นี้มันบอกว่าทางหนีไปทางนู้น เฮ้ยชุดนี้ดำน้ำได้เหรอ นี่มันดำได้ทุกชุดเลย ชุดนี้มันดำน้ำได้เหรอหรือมันดำได้ชุดนี้เฉพาะชุดนี้อ่ะ เพราะว่าชุดมันดูหนักๆถ้าตัวอื่นมันน่าจะว่ายใช่ไหม ตัวอื่นว่าย โอเคเราปล่อยไว้ Electricity สุด ทนไฟฟ้าได้ใช่ไหม มันทนไฟฟ้าได้ ปึ๊บทำอะไร อ๋อมันเติม เหมือนเชื่อมไฟฟ้า อ๋อดูดไฟฟ้า ให้
One more thing.
อ๋อรอบนี้ต้องใช้2คน ทำลายได้ ไม่ตรงนั้นมีมินิคิดอยู่
Excuse me, sir.
อันนี้ทำลายปุ๊บไอ้ตรงนี้มันจะขึ้นมา อ๋อมันดูดไฟฟ้าได้ตัวนี้ดีว่ะ ไม่ดิชุดนี้เท่ดิ เท่เหมือนผมไหม อันนี้คืออะไรดูดไฟก็ อ๋อพัดลมหยุดหมุน รู้สึกว่าเห็นว่าพัดลมหยุดหมุนทางซ้ายเราจะมี mini kit อยู่นะ เราไปเก็บ mini kit ก่อน เอ้ยมัน ไปต่อไปต่อไปต่อ ถ้าได้สองคนจะสบายกว่านี้ แต่ว่าครับมันไม่ใช่เกมออนไลน์ กดเปิดประตูให้ด้านบน ตรงนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะ ทำให้น้ำไหล ชาร์จไฟไปเพิ่มอีก อันนี้น่าจะชาร์จฮะอันนี้ไม่น่าดู พอชาร์จไฟปุ๊บปล่อยไก่ ไก่ย่างพอปล่อยไก่ย่างปุ๊บไก่ย่างปุ๊บไป ย่างฝั่งนู้นเอ้ยเจอไอ้นี่เจอไอ้เข้ Killer Croc ถ้าจำชื่อไม่ผิด กินไก่ปุ๊บประตูเปิด โอเค ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คืออะไร เอาทำไมตรงนี้ อ๋อเครื่องปั่น ปั่นอะไรเอ่ย กดเรื่องบนนี้ อ๋อถ้าน้ำอยู่น่าจะไปไม่ได้เพราะว่าเราโดนปั่นออก โอเค อ๋อ ไม่ทำไมมั่วใส่คุกวะ น่าต้องตอนนี้ ออกมา คิดว่าเขาก็ห่วงกินไก่อยู่ ยังไม่น่าจะอะไร เราน่าจะ ขึ้นจากน้ำไหม
One more thing, sir.
คืออันนี้กูต้องทำอะไรเอ่ย นี่ไง เราน่าจะยังไม่ไป มันไม่มีอะไรอย่างแล้วตรงนี้ไปไม่ได้ แต่ว่ามันต้องขึ้นแล้วอย่างเงี้ยได้ X เล็ง อ๋อชาร์จตรงนี้ พอชาร์จเสร็จปุ๊บ กดลงไป แล้วก็หมุนอ๋อมันดึงบันไดเป็นบันไดลงมา โอเค แต่ตรงนี้มันใช้ได้เรื่อยๆไหม อ๋อมีชาร์จ มันไม่ใช้ได้ด้วย ตีตีตีโอ้ยชุดนี้ตียากว่ะ เนี่ยแบทแมนมาก่อน นี่จุดนี้ คือเราทำอะไรไม่เป็นอะ อ๋องานนี้ลงมา เฮ้ยตรงนี้มีอะไรไหม ตรงนี้เหมือนจะมีอะไร โอเคก่อน นี่ลงมาที่โอเค โอ้ยยังไม่หมดอีก เดี๋ยวเราลองไปดูตรงนี้ มีอะไรป่ะ โรบินเรา น้ำก็จะหมด มันเติมน้ำยังไงโรบิน อันนี้ต้องใช้โรบิน อ๋อโรบินยืนแช่น้ำน้ำก็เติมให้ ตรงนี้น่าต้องเป็นชุดน้ำแข็งแล้วหรอ ไม่ใช่ชุดโรบิน ชุดอะไรเอ่ย ไม่ชุดความเย็น ไอซ์สูตรจริงว่าชุดน้ำแข็ง นี่ยิง ไอ้ยิงโคตรมัน โอเค <coughs> เราใช้นี้เราใช้นี้ แช่ตรงนี้ได้ไหม โอเค ตรงนี้จะปีนได้ ก็น่าจะปีนตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็น่าจะมาตรงนี้ ปีนตรงนี้ ไปตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ อ๋อตรงนี้น่าต้องใช้ คือไปไงวะ อ๋อ อ๋อนี่คือยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเพิ่งคิดว่าอ๋อนี่คือรู้ อ๋ออย่างนี้ป่ะ อ๋อโดดข้ามได้นี่หว่า ยิงยิง ประเด็นคือท่าไม่โคตรเกรียน เออ แช่แข็งแม่งทุกตัวเลยกู เฮ้ยมันมีแต่ฟีด ตรงนี้ยังไปไม่ได้ ตรงนี้มีอะไรเอ่ย มันจะเป็นถ้ำ น่าจะต้องตรงนี้แหละตรงนี้แบทแมนไปได้ เพราะว่าแบทแมนเป็น มิสเตอร์อิเล็กทริก มิสเตอร์อิเล็กทริกจำชื่อไม่ได้ Electricity โอเค โอ้ยประเด็น อ๋อนี่ มันทนความเย็นไง ใช่ใช่ต้องใช้ตัวนี้มันทน ใช่ไหม เออถูก เราต้องไปตรงนี้เพื่อกด มาตรงนี้เพื่อเปิดตรงนี้ มาตรงนี้ขึ้นมา น่าจะให้เป็นแมน คือปรับอะไร ไม่ตัวนี้อ๋ออันนี้น่าจะหมุนให้สุดเพราะว่าถ้าหมุนไม่สุดก็ยิงกลับมางั้นก็เราก็หมุนให้สุดเลย เอ้า เมื่อกี้น่าจะสุดไปแล้วอ๋อ โอเคถูกแล้วถูกแล้ว อ๋ออันนี้โมโหอีก มันทุบกระจก ทีนี้พอนั้นหมด พอแช่แข็งปุ๊บอันนี้ก็ แล้ววันนี้ต้องมาแช่แข็งให้แบทแมนข้ามไป โอเค มาทุกคนค่อยๆเป็นค่อยๆไป มีอะไรยากเว้ย มันจะยากตอนเราไม่รู้นี่แหละ เรียบร้อย นี่ ตรงนี้มันต้องใช้2คน โรบินกำลังมา นี่สไลด์อย่างเท่ โอเคเหยียบละ ลงไป เอาขึ้นไม่ได้ลง <coughs> ไม่รู้จักการบอสสักตัว เอ้ยสแกร์โค โอ้ยไอ้นักขับเครื่องบิน แม่งเซียนเครื่องบินจริงๆอะสแกร์โค แม่งวัยรุ่นปล่อยแก๊ส เห็นภาพหลอน นี่โคตรเท่ อันนี้คือ อ๋อเปิดกล้องวงจร เอ้ยอันนี้ลูกวิ่งเห็นชุดอยู่ เห็นชุดโรบินอยู่ มาเช็คก่อนไปเช็คสถานที่ก่อน ก่อนที่จะทำอะไรกันเนี่ยดังนั้นเราต้องเช็คสถานที่ก่อน ตรงนั้นมีตรงนั้น ต้องมีที่ให้ปีนจากจุดเริ่มต้น เจอแล้ว ดีนะที่เราเช็คสถานที่ ไม่งั้นไม่รู้นะว่ามี โอเคไป เฮ้ยตรงนี้ต้องไปอย่างนี้ว่ะ อ๋อเริ่มจากตรงนู้น ไม่แต่เริ่มจากฝั่งนี้ ตรงไหน เฮ้ยเปลี่ยน โอ้ยกดผิด แล้วเวลากดแล้วมันจะเร่งความเร็ว โทษที ขอโทษได้ไหมคนอาจจะไม่ช้านิดนึง เอ้า มันไม่ลงล็อกให้วะ เฮ้ยมันไม่ลงล็อกให้ อ๋อผมไปกดโอ ช้ามาก อ๋อมีขั้นทีละขั้นบันได แล้วก็ลง อ๋อส่งกล่องเห็นละเห็นที่มันขึ้นมาแล้วเป็นกล่อง ทีนี้ก็ส่งกล่องขึ้นมา มีกล่องขึ้นมา ตรงนี้ต้องดึง ให้พี่แบทเราดึงอะ เออดึงมาเฮ้ยโอ้โหส่งอะไรมาเนี่ย นี่ของใครของโรบินอีกแล้ว ใช่ไหม นี่ของพี่แบท อ๋อของพี่แบท เฮ้ยเซ็นเซอร์สูตรโอ้โห คิดอย่างจริงเลย นี่เปิดมาก็ล่องหนไปเลย เดี๋ยวเช็คฟังไว้ยังไม่เช็คเลย อ๋อตรงนี้ที่เซฟไม่มีอะไร แล้วทุบทุบทุบ อย่างนี้เปิดปิดกล้องวงจรปิด ไปไม่ได้ นี่ไปไหน หรือว่าเราต้องไปเปลี่ยนกลับเป็น ชุดน้ำแข็งเพื่อดับไฟเหมือนเดิม เออว่ะเนาะ น่าคิด อ้าว อ้าว อ๋อตกใจว่ามี3คน ไป เออน่าใช่เออนั่นไง Scarecrow วิ่งไปละ ตัว Scarecrow นี่มีอาวุธเป็นแก๊สพิษของมันนั่น งั้นทำให้เราเห็นภาพหลอน อ๋อไม่ใช่นะห้องเอ็กซเรย์ เราต้องเตะตัวเองเห็นภาพหลอน แต่เนื่องจากตัวเพจเราเป็นตัวเซ็นเซอร์อยู่ ถ้าตามหลักที่ดูมาแล้ว โอเคเรียบร้อย พ่วงแล้วก็บู ปุ๊บปุ๊บติดกัน โอเคเป็นทางบันไดไปต่อ แล้วมองไม่เห็นด้วย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยไม่สนใจกันเลย ต้องเปิดล่างไม่ให้ล่องหนอยู่ไม่ต้องสนใจเลย ทีนี้เราต้องใช้โรบินในการแช่แข็ง ทาน้ำแข็ง โอเค นี่เปิดสะพานอีกรอบ ต่อ เปิดสะพานขึ้นมา แล้วก็ไปต่อกันดิ รออะไรล่ะเอ้ยน่าจะมีชุดระเบิดให้แบทแมน ชุด power suit เพราะด้านหน้าเห็นเฮ้ยรอบนี้มันมีหลายชุดจังวะ เออแม่งดีว่ะ เขามีการให้เปลี่ยนชุดให้อะไร แบบมันไม่ได้เหมือนภาคแรกที่แบบ อันนึงจะมีสักชุดหนึ่ง นี่มีแบบหลากหลายชุดเลย อ้าวไปไหนแล้ว ตายโอเค ตรงนี้ไปต่อมาแล้วเอ้ยอันนี้มันของ Poison Ivy ใช่ป่ะเนี่ย นายอยู่ที่โรงพยาบาลบ้าด้วยซ้ำ โอ้ยเห็นทางซ้ายแล้ว ท้าใจเลยแม่งอันยังใหญ่อะ แม่งอันยังใหญ่อะ ทำการเหวี่ยงลงหลังหักไปเลยเดี๋ยวเจอหักหลังเลย มา อ๋อไม่ยากไม่ยาก อันนี้คือ อ๋ออย่างนี้ คือถ้าอย่างเงี้ยไม่ยาก อันใหญ่นะอันใหญ่ให้เห็นหรอก ยกขึ้น ทีนี้ปล่อยลงมา ดันมันลงไป ปล่อยหลบมันลงมา เข้าเรียบร้อย ชาร์จแบต อ๋อถ้าตอนนี้ทำประตูเปิดแล้วเป็นบันไดให้เราขึ้นไปหาเจ้าสแกโค มาฉันมาจากการกันละ นี่มีของลงมาให้ประกอบอีกแล้ว อ้าวไม่ใช่ เฮ้ยโอ้ย นักโทษแม่งแรงเยอะจังวะ น่าจะมีทางไปอีก นั่นไง ต้องเปิดล่างไว้ไม่เปิดไม่หนุก ด้านหน้าน่าจะมี โอ้โหรอบนี้มาสองฝั่งเลย อ๋อ อันนี้กด แกพิษอะ
Sorry, but this area is for rioting inmates only.
ขอโทษ ทีแต่ว่าที่เนี่ย อะไรมันจะบอกว่าอะไรอ่านไม่ออก จะบอกว่าที่นี่ถูกมันควบคุมเหรอหรือว่าที่นี่เต็มไปด้วย สารพิษเหรอ ยังไงนั่นไงนั่นไงเอาแล้วบอกแล้วฮะแกที่สแกโคแม่งร้าย ทำลายเลย เริ่มหลอนละเริ่มหลอนละ
I'm afraid I'll have to ask you to die.
มาดิ โอ้ยโอ้โหอันใหญ่กว่าเดิมไม่น่าจะเป็นที่ตาเรามากกว่ามันน่าจะได้อันใหญ่กว่าเดิม โอ้ย เริ่มหนักแล้วเริ่มอาการหนัก
Right makes right.
ก็แค่สารพิษอะทำไมฉันไม่อ่านนะ โอ้โหอันที่สามอีก โอ้ยโอ้ยเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาเริ่มเขียวละเริ่มเหมือนคนเสพยาละอันนี้เริ่มไม่เหมือนคนดมยาเริ่มเหมือนคนเสพยาแล้วครับ มันไม่มาอ๋อนี่ มันไม่มาแสดงว่าเราทำไม่ถูก มาตรงนั้น ดับแก๊สเถอะครับขอร้อง เออแค่ดับแก๊สเถอะครับขอร้อง อ๋อแล้วตรงนี้ก็มาหมุนอีกทีเพื่อที่จะให้มัน โอ้ยตายกู อะไรของมันขนาดเนี้ย เสียบอ่ะก็อ่ะ นี่เปลี่ยนมาเป็นตรงนี้แล้วก็ ไปหมุนกลับไป เออสวย แล้วก็กดอันนี้ ไปขึ้น เออสวยสวยเป่าเป่าเป่าไป เป่าแก๊สเป่าแก๊ส ตรงนี้ต่อ แล้วปุ๊บโรบินไป ตรงนี้โรบินบ้าง โอ้ยมองแล้วไม่ชัดเลย โดนแก๊สพิษนะมือจัดจัด ดีนะพวกเรายังพอสวมหน้ากากกันอยู่ โอเค เอ้ามันตัวใหญ่จริงนี่หว่า อ๋อไม่มันมีแก๊สพิษละ ดูดิตัวเขาเล็กลงอะ ไปไหน เรียบร้อย เหยียบข้ามไปเลย ตรงนี้ตรงที่เรียกกูเทอร์กับโจ๊กเกอร์มาเจอกัน
Batcomputer, remote tie-in.
Batcomputer, remote tie-in, active.
Identify residual radiation.
สแกนให้สแกน
Radiation consistent with energy signature of U.S. Defense Department project JSG-817, currently under development at LexCorp.
รหัสโปรเจกต์
Well, I think we know who broke Joker out of prison.
พัฒนามาจากที่เล็กท็อป
Lex Luthor?
เล็กรูเทอร์
What would an upstanding presidential candidate like Lex Luthor want with the Joker?
I've heard that Lex Luthor may not be so upstanding.
เล็กรูเทอร์ ต้องการช่วยโจ๊กเกอร์ทำไม ตอน ไปมั่วๆนะ
You might want to tell somebody. Election day is tomorrow.
Sir, there's been a break-in at Ace Chemicals.
Wouldn't be surprised if that was Joker's first stop.
เอาอย่าบอกนะ เรียบร้อย แม่งทูเฟสพาพ่อหนีไปอีก Asylum Assignment ก็จบลงมาที่เรียบร้อย โอเค ตอนนี้เงินเราได้มาเยอะอยู่ แต่ก็ไม่เต็มนะ ขาดเยอะเลยไม่เยอะ ได้จุด electric มาใหม่ อันนี้ประกอบอะไรก็ไม่รู้ มันจะเป็นยานนะ โอเค เดี๋ยวเราค้างมาตรงเนี้ย เอ้ยมาดิ เดี๋ยวเราไปต่อทางนี้ ไม่ให้มันที่นั่นไง ทีนี้มาตรงไหน Race to 8 สนาม อ๋ออย่าง นี้
I've taken the liberty of activating the Batcomputer remote terminal, sir.
โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเราจบไปตรงนี้ฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันใน part หน้า ใน part ที่4ฮะ โอเค เราจบไปตรงนี้แล้ว